วัสดีครับมาพบกับน้องซันเดย์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนพับรถนี่นะครับ รถที่ผมจะพับ นี่
โอเครถกระดาษ
แรง มา ใช้กระดาษหนึ่งแผ่นนะครับ นี่แล้วก็มาพับอย่างนี้กันเลย
กระดาษมาจากไหนจ๊ะ
เออกระดาษตอนปหนึ่งครับไม่ได้เรียน
ไม่ใช่หนังสือเรียนใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเค
กระดาษตอนปหนึ่ง แล้วก็พับอย่างนี้ครับ
เขา เขาจะว่างนะคะ เพราะว่าหยุดเรียนหลายวันไม่สบายนะ แม่ไม่ซื้อของเล่นให้ด้วยนะ เป็นแม่ที่ไม่ spoil นะ ก็ต้องทำเองนะคะ
นี่
ทำยากไหมจ๊ะ
อืม ก็ถ้าคนทำเป็นก็จะ ดูง่ายๆแต่ถ้าคน
ทำไม่เป็น
เพิ่งฝึกฝึกทำอ่ะ
ก็จะยากใช่ไหม
ยาก
คุณทำเป็นตั้งแต่ตอนไหนคะเนี่ย
ปหนึ่งครับ
เพื่อนๆในแก๊งก็ทำเป็นทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ทุกคนครับ
โอเค อยู่ที่โรงเรียนเขาก็จะมีแก๊ง เธอเป็นอะไรนะ เป็นหัวหน้าแก๊งเหรอ
ใช่
ชื่อแก๊งเธอจำได้หรือยัง
จำไม่ได้
ลืมแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยไปปรึกษากับเพื่อนใหม่ อ่ะพับต่อพับต่อ
แล้วก็ฝั่งหนึ่งนะครับ
อ่ะทำแบบละเอียด พับเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่
แล้วก็รูดลงมา ฝั่งนี้อีกก็พับอีกสามเหลี่ยมอีก ก็รูดลงมาเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เพิ่มใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับ
ใช้แค่มือของเรา แต่มองไม่เห็น สนุกไหมเธอเวลาเอาไปเล่นน่ะกับเพื่อน
อืมสนุกนะแม่
ทำต่อ
เอาไปแข่งกินอ่ะ เป่าไปแบบนี้
ใคร
ใครใครไกลกว่าคนนั้นก็ได้
ชนะใช่ไหมคะ อ่ะเสร็จแล้วให้กล้องดูนิดนึงเป็นแบบไหน
นี่ครับแล้วก็พับอย่างนี้นะครับ มันจะมีสองด้าน
พับด้านข้างใช่ไหม
ใช่นี่พับด้านข้าง
พับให้เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่คือฝั่งที่สอง
โอเค
แล้วก็พับมาอย่างนี้ครับ แล้วก็พับอย่างนี้มาครับ ปึ๊บ
ทั้งสองข้างใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ครับแค่ข้างเดียว
ข้างเดียว
นี่ครับ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ นี่ สอดใส่เข้ามานี้ สองฝั่งเลยนะครับ
ต้องสอดใส่ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค
แป๊บครับขอเวลาแค่สอดใส่มาหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ รีดรีดตรงนี้ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับ
กดไว้เหรอ
กดไว้ แล้วก็พับอย่างนี้ครับ
อันนี้คืออันที่เสร็จแล้วของเขา
นี่ครับพับอย่างนี้เลยครับ
พับก้นมันใช่ไหม
ใช่
ทำไมต้องพับตรงนั้น
เอาไว้เป่า
เอาไว้เป่าใช่ไหมคะ
ตรงตอนเป่าอ่ะ
คุณจะเป่าโชว์กล้องอยู่ใช่ไหมคะ
เป่าครับ
เรียบร้อยหรือยัง
ยัง เหลือที่เอ่อ ที่เบาอยู่
สามารถระบายสีได้ด้วยใช่ไหมคะ
ได้ครับ
สีที่เราชอบใช่ไหม เขียนชื่อได้ไหม
เขียนได้ครับต้องเขียนตรงนี้เสร็จแล้วครับ
อันไหนเอามาโชว์กล้องสิ
นี่ครับ
นี่ อันนี้คันที่หนึ่ง อันนี้คันที่สอง โอเคค่ะ
ไปดูเล่นได้นะครับ
เอา
ตอนที่ฝนตก
เอาเป่าบอลเลยค่ะ
เออไม่มีอะไรเล่นครับ
โอเค ไกลมากๆเลยจ้ะ
สามารถเอาไปพับเล่นได้นะครับ
โอเค
น้องๆหนูๆคนไหนอยากพับก็พับได้เลยนะครับ
โอเค
ตอนฝนตกเออ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีอะไรเล่นก็ พับรถเล่นนะครับ
โอเคค่ะ ฝากช่องนิดนึงค่ะ
เอาถ้าอยากถ้าอยากให้รถมาแรงครับต้องเอาไปหาอะไรกระทับ
ซ้ำ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ด้วยนะครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ